โอ้ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ กระดิกปีกใส่มะแข่นเลยนะครับ นู่นตัวหมาย เสียงใหญ่ครับผมครูอ่างสองกุกนะครับตัวนั้น ไม่รู้มีคารมไหมนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเอาลงให้ชมกันครับ นี่ครับผม ตากล้อง โอ้ยมาจากหนองม่วงไข่เลยเนี่ยคนเนี้ย <laughs>
มะแข่นครับจัดให้แล้ว จำเท่าไหร่ไม่รู้นี่จำไม่ได้
จำไม่ได้ เป็นร้อย โอ้พอได้ครับสนับปีกครับ ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ เอาละครับผม ไอ้นั่นชื่ออะไรนะ
ไอ้แชมป์
ไอ้แชมป์นะครับ
ไอ้ริว
ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์ เป็นนกริวนะครับผมมากับน้องมันครับวันนี้ครับ อีกหนึ่งวันครับผมหาเฉลยครับวันนี้ไม่ได้มาคัดนะครับมาทำคลิปแบบสนุกสนุกครับวันนี้ครับ น้องครับผมมะแข่น เรียกครูอยู่ตรงนู้นเสาโน้นนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับรอนกติดก่อนครับนี่เฉลยเดินดิ่งๆเข้าไปหาแล้วครับตอนนี้ โอ้ที่จริงปกติแถวนี้นกเยอะนะครับ นี่ครับนั่งลุ้น <laughs> นั่งลุ้นนั่งลุ้น ทักทายหน่อยทักทายหน่อย นี่ แน่นอนนะครับ
ไปแล้วครับมาแข่ง
มาจากหนองม่วงไข่นะครับเนี่ยครับ มาไกลนะครับ
หมานเกินมาแข่งนะไปแล้ว
ไม่ใช่ ใกล้ๆนะครับโอ้โหมาไกลนะครับมาจากหนองม่วงไข่
มาเหลือแล้วมั้งเสร็จมาแข่งแล้วมั้ง
นี่ครับวันนี้ครับ ไอ้แชมป์นะครับมา featuring กับ มะแข่นนะครับวันนี้ ค่าตัว70-30นะครับ <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวลุ้นพร้อมกันครับ <laughs> เอาละครับผมบินเข้ามาหามะแข่นแล้วครับตัวนี้ เสียงเล็กครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าครูดีไม่ดีครับ ไม่มีคารมนะครับ นกไม่มีคารมครับเลยไม่ได้ตั้งกล้องไว้ครับผมเอาแค่เรามาถ่ายสนุกสนุกครับวันนี้ ตัวไหนมีคารมก็ฟุกไปครับวันนี้นะฮะเฉพาะวันนี้นะครับ ฟังดูครับ แต่ว่าเป็นนกตัวนี้เป็นนกเสียงเล็กครับผม เพราะว่าเราได้ไปตามตัวหมายแล้วครับเพราะว่ามันไม่ลงมันเหนียวจัด นกมันรู้พเนียดครับ ไอแชมป์เรียกอยู่ครับดึงอยู่ ตอนนี้มะแข่นของเราก็ดึงอยู่ครับ นกยังไม่ลงครับจากสายบนนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นครับแป๊บ ไปครับท่านผู้ชมครับเปลี่ยนหมายครับหมายนี้โอ้โหนกไม่ยอมลงครับ โอ้ ขนาดมะแข่นนี่ว่า แน่ๆดูนกยังออกครับ วันนี้
มันครึ้มครับตอนนี้
อากาศครึ้มด้วยครับแล้วก็นกไม่คึกครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหมายกันครับท่านผู้ชม ไปครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับหมายนี้ครับเข้าร่วมแล้วครับ ไอ้ตัวนู้นก็เข้าร่วมแล้วครับ สองตัวแล้วครับ โอ้เรียบร้อยครับ ของน้องมันนะครับ ของผมเข้าร่วมแล้วครับหายไปแล้วครับไม่รู้ไปไหน เผลอแป๊บเดียว อ๋อนี่ขึ้นมานี่แล้วครับขึ้นมานี่แล้ว เข้าแล้ว เอาแล้วครับอีกนิดเดียวครับ มีขัดก่อนครูนิดหน่อยครับ ไกลไปหน่อยครับท่านผู้ชมครับ หมายเสี่ยงดวงนะครับ หมายเสี่ยงดวง ครับวันนี้ก็มาต่อสนุกสนุกครับกับน้องมันนะครับมาจากหนองม่วงไข่นะครับวันนี้ก็เลยพามา ในสายเมืองนะครับ พามาจัดสักหน่อยครับ ตอนนี้มะแข่นเก็บไปแต้มแล้วครับ ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะของน้องมัน ดูของผมกำลังเข้าร่วมใกล้ๆใกล้ครับแต่ยังไม่โดด เสียเวลา เอาตัวนี้ลงก่อน ไอ้แชมป์นะครับของน้องมันครับมาจากหนองม่วงไข่ <laughs> แน่นอนอยู่ครับเล่นดีอยู่ตัวนี้ซื้อมาจากบางมะนะครับ นกต่อตัวนี้ซื้อมาจากบางมะ ใช้ได้อยู่ครับโอ้โหเล่นแน่นอนอยู่ เล่นดีเล่นทั้งวัน พเนียดก็สวยนะครับเนี่ยโอ้ของช่างนี่
เจ้ามุ่นครับเนี่ย ดีเจมุ่น
พเนียดเขาสวยอยู่ครับช่างอันนี้โอ้แน่นอนเลย พเนียดงามอีหลี สองชาน สวยอยู่พเนียด นกต่อโอ้ตัวใหญ่ลูกผสมหลิวตัน ซื้อมาจากบางมะนะครับ แน่แข้งแตกครับตัวนี้เฉลย แข้งแตก แข้งไก่ นี่มาจากหนองม่วงไข่เลยนะครับเนี่ยมา featuring กับ มะแข่นของผมนะครับไอเนี่ย ไอแชมป์นะครับ ค่าตัว70-30ครับ <laughs> ชมหน่อยชมหน่อย
เลี้ยงลูกแบบรู้
สงสัยว่ะ
ตัวผู้แล้วมั้งแต่เลี้ยงลูกอ่ะ
เลี้ยงได้หมดอะตัวผู้ตัวเมียก็เลี้ยงลูกมันนะ
หมกซับหมกดาก
ดูดิแตกกี่แข้ง ตัวใหญ่ไหมใหญ่อยู่มั้ง
ใหญ่ เต็มมือเลย
อุ้ยแข้งสวยครับตัวนี้ แข้งแตก สองข้างเลย ไปกินมะม่วงมั้งกินมะม่วงสุกหรือเปล่าวะ นี่
มันหาย
กำลังถ่ายขนครับตัวนี้
คามสวยนะ
ขามเจียวเลย
คาม
เสียดายครับน้องมันอยู่ได้แค่ครึ่งวันครับ ต้องไปส่งเด็กนักเรียนไปเตะบอลอีกโอ้ทำไมงั้นแหละทั้งวันครับวันนี้ ใส่สนุกแน่นอนครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปต่ออีกนะครับ สักนิดสักหน่อยครับผม เอาละครับเดี๋ยวไปหาหมายต่อไปกันครับไอ้แชมป์นะครับวันนี้
ช่ำ
1แต้มเท่ากันนะครับ
ช่ำ
เสมอครับมาวันนี้ครับ
ช่ำ
ถือว่าเสมอครับมาแข่งกันได้แต้มนึงครับแต้มแรก นี่แชมป์ได้1แต้มนะครับก็เสมอกันนะครับวันนี้เดี๋ยวไว้วันหน้าครับได้เจอกันใหม่แน่นอนครับประมาณเสาร์หน้าครับ เสาร์หน้าอาทิตย์หน้าครับได้เจอกันแน่นอน แต่ว่าจะเอาตัวไหนมาต้องลุ้นใช่ไหม
ครับ
ตัวไหนมาเดี๋ยวต้องลุ้นครับนี่ มาจากหนองม่วงไข่นะครับ
ของบังครับของบัง
นกต่อบางม้านะครับตัวนี้ครับ
ของบังส่งเข้าประกวด
เอาครับไปครับเดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกันครับแต่น้องมันน่าจะไปแล้วครับเพราะว่าได้เวลาไปส่งเด็กนักเรียนครับผม ไปครับ โอ้ฝนก็ตกครับท่านผู้ชมฝนลินนะครับ นกก็ไม่ยอมเข้านะฮะ เอาละครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวปลดลงมาให้ชมกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ ลายเลยอะไรแบบไหนนะครับมีคารมนิดเดียวครับตัวนี้ นิดเดียวจริงๆครับ นิดเดียวคารมนิดเดียวจริงๆตัวหมายไม่ยอมเข้าครับผมคูอ่างนะครับ มาหมายคูอ่างเอาไว้นะครับ นกมันกำลังถ่ายขนครับช่วงนี้โดนฝนโดนอะไรไปบ้างนะครับ ถ่ายขนถ่ายนี่กัน มีร้องนะครับ สนับปีกอะไรสวยอยู่ครับผมตัวนี้ คารมนิดเดียวครับโอ้ ไม่ค่อยอยากได้ครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ตัวเล็กครับ ตัวเล็ก ไม่เอาครับตัวนี้ ปล่อยไว้ทำพันธุ์แถวนี้นะครับเผื่อเราจะได้มีนกคารมหลายๆนะครับคารมเยอะๆนะครับ เอาไว้ให้ได้ต่อกันนะครับผมให้ลูกให้หลานได้ต่อกันนะครับ เผื่อจะมีคารม เยอะๆครับ มะแข่นนะครับวันนี้เอามะแข่นออกนะครับ ฝนตกครับ ฝนลินๆครับวันนี้ครับเอาละครับผมเดี๋ยวพาไปหาหมายต่อไปกันครับผม อย่าเพิ่งน้อยใจครับวันนี้เราต้องได้นกดีสักตัวแล้วครับเอาละครับ ไปแล้วครับ ไปเราก็ไปกันครับ